สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภูทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ทีมงานเรามาส่งบ้านกันที่ บ้านอุบมุงนะครับ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็ กิจกรรมพิเศษนะครับ โดดข้ามรั้วนะครับ ข้ามรั้วมาจนได้นะครับ เกือบไม่รอดครับวันนี้นะครับ ทีมงานเรานะครับ มามาส่งบ้านของคุณพี่อัญชลีนะครับ คุณพี่อิ๋วนะครับ หลังนี้อยู่ ตลาดบ้านอุโมงค์นะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ หลังร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากชมก็ขออนุญาตเจ้าของบ้านเข้ามาชมนะครับ เพราะว่า อยู่หลังบ้านนะครับ พื้นที่ พอดีกับบ้านเลยนะครับ หลังนี้ก็เป็นไซส์สามคูณหกนะครับ ก็เป็นไซส์พิเศษสองห้องนอนนะครับ ถ้าปกติ หนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำครับผม ก็ปกติก็เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาท หลังนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นสองห้องน้ำนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ หลังนี้ก็เป็นสีเทาโมเดิร์นหลังคาเป็น หลังคาสองสเต็ปนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ก็มาค่ำหน่อยครับวันนี้นะครับ ว่าจะกลับบ้านแต่ วันก็ไม่เสร็จนะครับ พอดีฝนตกนะครับ
หลอดไฟ
นะครับ
หลอดไฟสิแตกได้บัดนี้
อันนี้ก็ทีมงานนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลอดไฟบ่เกี่ยวมีคีย์บอร์ด
เรียบร้อยแล้วนะครับ สีเทานะครับ ก็ มีรีวิวที่หน้าร้านไปแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็วันนี้กะว่า มารีวิวที่หน้างานก็ค่ำเหมือนเดิมนะครับ ภาพก็จะมืด นะครับ มืดหน่อยนะครับ ด้านหน้าก็สวยมากนะครับ
ทำหลักเสาไว้เหมือนเดิม
มีช่องแสงนะครับ บันไดขึ้นหน้าบ้านนะครับ ห้องน้ำสองห้องนะครับ ห้องน้ำก็
มันบ่ได้คำมันบ่มันมืด
ด้านนอกก็จะเป็นนะครับ ส้วมนะครับ มีชักโครก สุขภัณฑ์นะครับ พัดลมดูดอากาศเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำด้านนอกนะครับ เป็นขนาดเมตรคูณสองเมตรนะครับ
มานี่ไปแบบนี้
ติดกระเบื้องให้เต็มนะครับชนเพดานเลยนะครับ
นี่แล้วไม่แก่
เปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ขนาดสามคูณสี่นะครับ ภายในก็เป็นลามิเนต เอส พี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ฝ้าหลุมนะครับ ภายในก็เป็นสีเขียวพาสเทลนะครับ ลูกค้าก็ให้ติดตั้งราวผ้าม่านให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถติดตั้งแขวนได้เลยนะครับ หลังนี้ก็เทสระบบน้ำระบบไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวยมากครับ หลังนี้ก็ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนรีสอร์ทนะครับ มีตัวอย่างให้ชมนะครับ ที่ร้านก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ ภายในกว้างนะครับ กว้างเลยนะครับ ห้องน้ำสองห้องนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องแปรงฟันนะครับ นะครับ สวยๆเหมือนเดิมนะครับ นะครับ มีอ่างล้างหน้ามีขาให้นะครับ ขาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็มีก๊อกนะครับ เทสระบบให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ มี shower ให้สวยๆนะครับ เหมือนกันทุกหลังนะครับ หลังไหนมีห้องน้ำเราแถม shower อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ test ระบบไหลของน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังนี้นะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้อยากแวะเข้ามาชมผลงาน แวะมาชมได้นะครับ ก็ พรุ่งนี้ทีมงานเราก็เตรียมตัวเดินทางเหมือนเดิมนะครับ เจอกันนะครับ จังหวัดชัยภูมิครับผม เดี๋ยวแอดมินพาไป รีวิวนะครับพรุ่งนี้น่าจะไม่ค่ำนะครับพรุ่งนี้นะครับ ครับผมนะครับ
แค่น่าจะแต่มืด
สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ